สวัสดีคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าที่นี่ร้านกระเทยขายทุกอย่างนะจ๊ะวันนี้กระเทยก็จะมาแนะนำน้ำหอมตัวหนึ่งเป็นแบรนด์ของมาดามฟินนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ของมาดามฟินนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นขวดไซส์ขนาดกลางนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเป็นขวดไซส์ขนาดกลางจนถึงใหญ่นะจ๊ะลูกค้าจ๋ามีหลากหลายกลิ่นให้เลือกกันได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นรูปรายละเอียดให้นะจ๊ะลูกค้าจ๋าตัวนี้อยู่ที่ขวดละ60 บาทนะคุณลูกค้าจ๋า60 บาทนะจ๊ะหอมแท้ติดทนนานแน่นอนจากคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋ามีทั้งรีวิวจากลูกค้าที่สั่งไปเยอะแยะมากมายนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้ขวดละ60 บาทค่าส่ง30 บาทเก็บปลายทางบวกเพิ่ม30 บาทนะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าสนใจ inbox แม่ค้าได้เลยรายละเอียดโอนเงินหน้า Facebook แม่ค้าเลยนะจ๊ะ
ดูคลิปจบแล้วสนใจสินค้าสแกน QR Code เข้าไปสั่งกันเลยจ้า